คนที่จะมีความสุขได้อย่างแท้จริงและถาวร ก็คือผู้ที่จะมีความสุขพร้อมกับใจที่สงบสุข และมีชีวิตในความโปรดปรานของพระเจ้า นอกจากนั้นความสนุกสนานหรือความเพลิดเพลิน หมายถึง ความหลงไหลหรืออารมณ์ที่ตื่นเต้นที่จะได้มีการคาดหวังในสิ่งที่ดี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันมากพอสมควร ตอนนี้ฉันอยากให้คุณถามตัวเองว่า ทุกวันนี้คุณคาดหวัง อะไรอยู่ คุณตอบว่าไม่รู้สิ ฉันก็แค่ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่นั่นไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง หรือคุณบอกว่า ฉันคาดหวังว่าจะได้เห็นเรื่องแย่ๆ เพราะยังไงมันก็เกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว คุณไม่ควรคิดแบบนั้นเลย ถึงแม้ครั้งหนึ่งฉันก็เคยเป็นแบบนั้น ฉันเคยเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตหลายอย่าง จริงๆแล้วฉันไม่กล้าคาดหวังจะเห็นเรื่องดีๆ เพราะกลัวว่าจะผิดหวัง แต่ ความสุขเกิดจากการคาดหวังจะได้เห็นสิ่งดีๆในชีวิต และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของคำว่าความหวัง พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องมี ความหวังเต็มเปี่ยม นั่นหมายความว่าเราต้องตั้งใจที่จะคาดหวังว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ทุกขณะ และความคาดหวังของเราอยู่บนความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงแสนดี แล้วคุณกำลังคาดหวังอะไรอยู่จากชีวิต